มาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันนี้คณะหนองคายเราได้มาถึงถ้ำผาปล่อง มีความประสงค์จะฟังธรรม การฟังธรรม ที่ถ้ำผาปล่องวันนี้ ให้เราท่านทั้งหลาย นั่งสมาธิภาวนาด้วย การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิทุกๆคน ทั้งหญิงทั้งชายเด็กหนุ่มแก่ เพื่อเป็นการฝึก ในการปฏิบัติบูชา ขยับที่นิดหน่อย คือการนั่งสมาธิภาวนานี้ ส่วนมากคนเราจะหาเวลายาก ไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่า สำหรับหลวงพ่อองค์นี้นั้นมีเวลาตลอดเวลา ก็คือให้เราท่านทั้งหลายนั่งเวลานี้แหละ นั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย เรียบร้อยแล้วก็หลับตาไม่ต้องดูคนโน้นคนนี้ ดูตัวเราเองดูใจเรา เมื่อนั่งเรียบร้อยแล้วก็หลับตา เมื่อหลับตาแล้วจะนุ่งผ้าถุงผ้าสั้นผ้ายาวอะไรเป็นเรื่อง หนึ่ง หน้าที่เรานั่งภาวนานั่งฟังเทศหลับตาจะปิดตานั่งภาวนาเมื่อหลับตาเรื่องต่างๆก็สงบไป แล้วก็ไม่ต้องพูดกันไม่ต้องหัวเราะพุทโธพุทโธในใจ พุทโธเนี่ยคือให้เรานึกในใจเอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ในพุทธศาสนานี้พระพุทธเจ้าเป็นเจ้าเป็นประธาน เป็นต้นตอแห่งพระพุทธศาสนา ที่โบราณอาจารย์เจ้าทั้งหลายท่านให้นึกภาวนาพุทโธหมายถึงองค์พระพุทธเจ้า หมายถึงพุทธคุณ เป็นชื่อเป็นพระนามของพระพุทธเจ้า ผู้ใดเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าท่านว่าเป็นไปเพื่อความเจริญ ไม่เป็นไปเพื่อความเสื่อมเสียประการใด ขึ้นชื่อว่าพุทโธพระพุทธเจ้านั้น ใครนึกใครเจริญขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างว่าเราท่านทั้งหลาย กำลังอยู่ในขั้นเดินทางทัศนาจร ถ้าเรานึกพุทโธภาวนาไป ภัยอันตรายต่างๆนั้น ก็จะแคล้วคลาดไม่มีภัยอันตราย ด้วยอานุภาพคุณพระพุทธเจ้าด้วยอานุภาพคุณพระธรรมด้วยอานุภาพคุณพระสงฆ์ พุทโธ คำว่าพุทโธพุทธะ ถ้าเราย่นย่อเข้ามาให้ใกล้หรือให้อยู่ภายในกายวาจาจิตเราทุกคน ก็ได้แก่ดวงจิตผู้รู้อยู่ผู้ฟังธรรมได้ยินเสียงอยู่ในขณะนี้แหละ แต่ดวงพุทธะของเรานี้เรียกว่าเป็นพุทธะลิเริ่ม พุทธะยังไม่ได้ภาวนาให้เต็มที่ จึงให้เราจดจำเอาคำว่าพุทธะพุทโธนี้ไปประพฤติปฏิบัติแม้จะอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ตาม เราเกิดมาในโลกมนุษย์สมัยนี้ก็อยู่ในพุทธันดรหรืออยู่ในพุทธศาสนา คือศาสนาของพระพุทธเจ้าของเรานั้น หลังจากที่พระองค์ได้ดับขันเข้าสู่นฤพานมา สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปีนี้ก็เรียกว่ายังอยู่ในกึ่งกลาง ศาสนาพุทธหรือว่าพุทธศาสนานี้พระองค์ได้ประทานไว้ ห้าพัน ปี นับว่าอยู่ในขอบเขต พุทธศาสนาอยู่ ถ้าเราตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาตั้งต้นแต่การทำบุญให้ทาน รักษาศีลห้าศีลแปดเจริญสมาธิภาวนา ให้ได้ทุกคืนทุกคืนก่อนที่เราจะหลับจะนอนนั้น อันนี้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นการปฏิบัติบูชา เราไม่มีอะไรดีเท่ากับ เอากายวาจาใจของเรานี่แหละบูชาคุณพระพุทธเจ้าบูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระสงฆ์คือการทำใจของเราให้สงบระงับ หรือว่าให้ใจของเราตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนา คำว่าสมาธิภาวนานั้น ถ้าเราตั้งใจรวมใจของเราลงไปในเวลาปัจจุบันนี้ ไม่แส่สายให้จิตใจเราลุ่มหลงไปตามอาการอดีตอนาคต แม้เรามาที่นี้ชั่วระยะหนึ่งก็ตามแต่ปัจจุบันธรรมคือธรรมในขณะนี้เวลานี้ ถ้าเราทำใจของเราให้สงบระงับเย็นสบายเหมือนป่าเหมือนถ้ำเหมือนคูหา จิตใจของเราจะสบายก็ดูเรามานั่งในถ้ำถ้ำมันสบาย ไม่เดือดร้อนวุ่นวายเหมือนใจมนุษย์เรา ใจมนุษย์เรานี่เดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็วุ่นวายไปหมด ก้อนหินหรือป่าไม้เขาเย็นสบายเขาไม่เดือดร้อนวุ่นวายเหมือนจิตใจของคนเรา ให้เราปรับปรุงใจของเราว่าเวลานี้เราได้เข้าถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เราได้รับศีลห้าไว้ในใจในตัวเราแล้วศีลห้าข้อนั้นคือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ถ้าเราเกิดมาใน มนุษย์เป็นคนนี้ เรารู้จักรักษาศีลห้าหรือว่ามีศีลห้าอยู่ในตัวแล้ว ชื่อว่ามีความสุขสบาย ศีลห้าก็ไม่ใช่อื่นไกลที่ไหนคือว่า เว้นจากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตั้งแต่ฆ่าคู่ฆ่าคนฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย ถ้าเราเว้นได้ก็ไม่มีภัยอันตรายมีแต่เป็นมงคล ไม่ลักทรัพย์เข้าของบุคคลผู้อื่นไม่ประพฤติผิดในกามไม่กล่าวมุสาวาทไม่ดื่มกินสุราเมลัยล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศล <coughs> ต่างหากว่ามนุษย์เราที่เกิดมาในโลกสมัยนี้ทุกๆคนที่เป็นคนใหญ่แล้วรู้จักรักษาศีลห้า มนุษย์เหล่านี้จะมีความสุขความสบายแค่ไหน เรียกว่ามีความสุขอย่างเยี่ยมยอดก็ว่าได้ คนเราที่เดือดร้อนวุ่นวายอยู่ในสมัยนี้ก็เพราะว่าขาดหลักศีล <coughs> ไม่มีศีลห้าประการอยู่ในใจอยู่ในตัวจึงได้พากันเดือดร้อนวุ่นวาย อันธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นก็มีไว้สำหรับให้เราทุกคน น้อมจิตน้อมใจของเราเข้ามาสู่ความสงบระงับ คือทำใจของเราให้เย็นสบาย นึกพุทโธรวมใจของเราให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวแม้ใจเราจะมีความโกรธให้คนโน้นคนนี้ เมื่อเรามาสู่สถานที่ภาวนาพุทโธหรือว่าถ้ำคูหาฟังเทศฟังธรรม ให้จิตใจเรานั้นไม่ให้โกรธให้ใคร ทำใจของเราให้มีเมตตาแก่เพื่อนมนุษย์ และสัตว์ทั้งหลายไม่มีการอิจฉาพยาบาทซึ่งกันและกันเรียกว่ามีความเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขาในจิตใจของเราทุกคนชื่อว่าเป็นผู้ภาวนา พระพุทธเจ้านั้นมีความมุ่งหวังให้เราทุกคน ประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบแต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเพราะว่าจะพาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยในวัฏสงสารได้ ก็ด้วยอำนาจบุญกุศล บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ก็คือว่า ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการภาวนา โดยเฉพาะในคืนหนึ่งหนึ่งก่อนที่เราจะหลับจะนอนไม่ว่าอยู่ที่นี่ที่ไหนก็ตาม ให้เรารู้จักการกราบพระไหว้พระทำวัดสวดมนต์พอสมควร แล้วก็ให้หัดนั่งสมาธิภาวนาที่ว่าให้นั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายนี่แหละให้จิตใจรวมใจรวมไปในใจพุทโธ ให้จิตใจสงบ ระงับเย็นสบายเสียก่อน ความโกรธความโลภความหลงใดๆทั้งหมด ให้ละวางออกไปให้ใจมีความสุขให้ความสุขจิตสุขใจเกิดขึ้น ไม่ให้ใจร้อนอยู่ด้วยกิเลสความโกรธความโลภความหลงให้ใจเย็นเหมือนเหมือนน้ำแข็ง ที่เราทานน้ำแข็งแล้วมันเย็นสบายถ้าใจของเรามีเมตตาแก่เพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย จิตใจเราก็เย็นสบายคนอื่นสัตว์อื่นก็เย็นสบายนั่นแหละพุทโธถ้าผู้ใดภาวนาเข้าถึงพุทโธ ภายในจิตใจของตนนั่นแหละจะเห็นความสุขจิตสุขใจสบายอกสบายใจ คนเราถ้าใจสบายแล้วอะไรอะไรก็สบายหมด เพราะว่า ในตัวคนเราทุกคนนี้ ในทางพุทธศาสนาท่านว่าจิตใจเป็นใหญ่เป็นประธานสำเร็จแล้วด้วยดวงจิตดวงใจทั้งนั้น ถ้าใจ จะทำอะไรใจจะภาวนามันก็ได้ เพราะว่าชีวิตของเรายังมีอยู่คนเราถ้ายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ จะภาวนาเมื่อใดวันไหนเวลาใดได้ทั้งนั้น แต่ต้องตั้งใจจึงจะทำได้ เพราะว่ากิเลสในใจมนุษย์คนเหล่านั้นท่านว่ากิเลสมารหรือว่าใจบาปใจอกุศลท่านว่ามารพยามาร คำว่ามารนี้มันไม่ค่อยจะให้ทำถ้าเรายังเด็กอยู่ก็ว่าเรายังเด็กอยู่ยังไม่ภาวนา ปล่อยให้วันเวลาวัยต่างๆผ่านไป ถ้าเราแก่เกินไปก็ว่าเราแก่ชราแล้วนั่งภาวนาไม่ค่อยได้ ไปไหนมาไหนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวก็ไม่ไม่ภาวนาเห็นว่าการภาวนาเป็นความลำบากแต่แท้ที่จริงแล้ว ถ้าเรา ตั้งใจภาวนาจริงๆการภาวนานั้นเป็นการระงับความทุกข์ความเดือดร้อนทางจิตทางใจทั้งกายวาจาจิตทั้งหมดนี่แหละ ถ้าใจของเรามั่นคงอยู่ในคุณพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธพุทโธใจเย็นใจสบายอยู่ภายในแล้ว อันนี้เป็นความสุขเป็นความสบายอย่างแท้จริงและเป็นของมีอยู่ภายในตัวภายในใจของเราด้วย การภาวนานี้ ไม่เลือกการไม่เลือกเวลาเรารู้สึกสำนึกได้เมื่อใดเวลาใดก็รีบนึกรีบเจริญขึ้นมา คำว่าพุทโธหรือว่าอุบายอื่นใดที่จะทำให้ใจของเราสงบระงับ ก็ให้เราเรานึกและเจริญสิ่งนั้นให้จิตใจมาอยู่ในเนื้อในตัวในกายวาจาจิตของเรานี่แหละ ถ้าใจเรามาสงบตั้งมั่นอยู่ภายในจิตใจได้อันนี้ท่านว่าเป็นความสุขภายใน เป็นบุญเป็นกุศลไปไหนมาไหนก็มีความสุขจิตสุขใจแม้ร่างกายจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิว เป็นธรรมดาของรูปขันธ์แต่ว่าใจของเรามีธรรมะอยู่ในใจ มีการมุ่งมั่นปั้นใจของเราให้มีความสงบระงับอยู่ในตัวแล้วก็ย่อมมีความสุขความเย็นความสบาย การปฏิบัติบูชาภาวนาในใจนี้เป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ทั้งที่เรายังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์นี้ หรือว่าชีวิตของเราถึงคราวจะแตกดับทำลายตายไปนั้น การนั่งสมาธิภาวนาจนจิตใจสงบระงับตั้งมั่นดังนี้แหละ เป็นที่พึ่งพาอาศัยในภพหน้าภพต่อไปด้วย ถ้าหากว่าเราเร่งภาวนาจริงๆไม่ปล่อยให้อำนาจกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลง มาทับถมจิตใจของเรายังจิตใจของเราให้สงบระงับ เยือกเย็นสบายจนถึงขั้นละกิเลสความโกรธออกไปหมด ละกิเลสความโลภความอยากได้ในใจออกไปได้หมดละกิเลสความหลงในใจเราออกไปหมด จิตใจของเราก็จะแจ้งสว่างไสว ชีวิตแตกดับก็จะดับขันเข้าสู่นฤพาน ตามพระพุทธเจ้าพระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายเข้าสู่นฤพาน อันเป็นสถานที่พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายวุ่นวายอยู่ในโลกในวัฏสงสารไป ถ้าเรารีบเร่งภาวนาดีด้วยอำนาจบุญกุศลเก่าที่เรา ได้บำเพ็ญมาในอดีตชาตินั้นหนึ่ง และปัจจุบันชาตินี้เราก็ไม่ประมาทมัวเมาตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนา ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดสถานใดก็ตามสถานที่ภายนอกนั่นเป็นส่วนหนึ่ง สถานที่ปฏิบัติบูชาจริงๆนั้นก็คือว่ากาย วาจาใจ ตัวเราท่านทั้งหลายนี่แหละ ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งมีหนังหุ้มโยเป็นที่สุดรอบ มีดวงจิตดวงใจผู้รู้อยู่ในตัว ที่เราฟังธรรมได้ยินเสียงนึกพุทโธ เราได้ยินเสียงพุทโธในใจ นั่นแหละคือว่าดวงจิตดวงใจของเรา มีอยู่ในตัวนี้ไม่ได้มีอยู่ในอดีตอนาคต จิตใจนั้นมีอยู่ในตัวในใจของเราทุกเวลา แต่ว่าจิตใจนี้ ไม่เหมือนรูปร่างสีสันฐานของคนเรา รูปร่างนี่เป็นเพศหญิงเป็นเพศชาย เป็นคฤหัสถ์นักบวช อันนี้เป็นเพียงเพศ ส่วนจิตใจนั้นมีจิตใจผู้รู้อยู่ในตัวในใจ ผู้ใดมารักษาจิตใจของตนให้มีความสงบตั้งมั่น ภาวนาอยู่ในใจของตนได้ทุกเวลา นี่แหละความสุขความเยือกเย็นสบายก็จะปรากฏการขึ้นมาในจิตใจของผู้ปฏิบัติ นั่นเอง ถ้าไม่ปฏิบัติไม่ภาวนามีแต่ความอยากได้แต่ก็ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ทำ ถ้าเราทำคือว่าทุกคืนก่อนที่จะหลับจะนอนก็กราบพระไหว้พระก็นั่งบริกรรมภาวนา ให้ใจเราสงบระงับเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยนอน ชั่วชีวิตของเราที่เกิดมาในโลกมนุษย์หลายสิบปีเราก็จะได้สติสมาธิปัญญา ได้วิชาความรู้ในทางพุทธศาสนาเก็บไว้ในหัวใจ จิตใจของเราก็จะเป็นไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าในทางพุทธศาสนา ฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง